หลายคนนะครับถามว่าในเมืองตูนนี่แกงแพะที่ไหนยังร้อยๆมั่ง ถ้ามากินแกงแพะร้อยๆนะครับต้องร้านนี้เลยครับ ร้านบังดุลแกงแพะครับ นี่แกงแพะหอมนะครับ แล้วไม่ใช่ว่ายังแต่แกงแพะนะครับยังไล่แกงไล่เมนูนะครับลงเลยร้อยๆเพียนนะครับนี่ เนี่ยน่ากินต่างเพียนนะครับ แกงยังถูกแกงยังไล่ลากรสชาตินะครับ เลยบรรยากาศภายในร้านนะครับก็มีโต๊ะนั่งลุยเสม็ดนะครับให้คนได้มานั่งกินข้าวกันในร้อยนะครับวันหนึ่งเที่ยงนะครับ ร้านบังดุลแกงแพนะครับตั้งอยู่หลังปั๊มเชลนะครับหรือว่าทางซ้ายโตลุงนะครับเดินเข้ามาสุดซอยก็จะพบกับร้านนี้ครับ กล้วยทอดกระยั่งนะครับอ่านี่จำดะทอดกระยั่ง
แค่อย่างเดียวเนาะ
อันนี้ลูกค้าประจำนะครับ เป็นลูกค้าประจำที่นี่ไหมครับ
ประจำ
เออกินร้อยไหมบ้าง
เอาพอเลยอิ่มเลย
โอ้ได้เล่งนะ <laughs> แกงเพเคเม็ดเลยนะครับ
ได้เลย
เจนว่าแกงเพนะครับเป็นเมนูที่เสิร์ฟทุกโต๊ะนะครับไม่ว่าใครก็สั่งแกงเพนะครับที่นี่ นี่ครับเมนูที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือแกงเพครับ อืม กินแล้วมันฟินครับ แกงเพก็ค่ายดีนะครับกล้วยทอดก็ค่ายดี ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถนนเรื่องฤทธิ์จรูนหรือว่าหลังปั๊มเชลนะครับเราจะพบกันร้านนี้วันเที่ยงๆครับ ร้านบังดุลแกงแพครับ